คลิปนี้มาพบกับรีวิว soundpeats opera 05 โดยช่อง The Peak กันครับสำหรับ soundpeats opera 05 นั้นเป็นหูฟังรุ่นท็อปที่สุดของ SoundPEATS ในปัจจุบันครับ โดยผ่านการระดมทุนบน Kickstarter มียอดการระดมทุนกว่า 1.5 ล้านบาท ซึ่งเริ่มโปรโมทตั้งแต่ช่วงต้นปี 2023 ที่ผ่านมาครับ โดยตระกูล Opera นั้นจะเป็นหูฟังไร้สายที่ชูเอกลักษณ์ในเรื่องของรายละเอียดเสียงแบบ Hi-Res Audio ด้วยชื่อหูฟังที่มีชื่อว่า OPERA ครับ โดยที่ในตอนนี้นะครับมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือรุ่น 03 และ 05 โดยรุ่น 03 จะมาพร้อมกับ2 driver และ 05 จะมาพร้อมทั้งหมด3 driver ครับ ซึ่งในปัจจุบันนั้น SoundPEATS เป็นแบรนด์ผู้นำในตลาดที่ทำมาตรฐาน Hi-Res แบบ LDAC ในราคาที่เข้าถึงได้ครับ แน่นอนว่าทั้ง soundpeats opera 03 และ 05 นั้นรองรับ LDAC นั่นเองครับ เรามาเริ่มแกะกล่อง soundpeats opera 05 กันครับ โดยภายในกล่องที่ขายจริงนั้นจะมาพร้อมกับสายชาร์จแบบ Type C และจุกยางสำรองอีก 2 ชุด ซึ่งก็คือรวมกันทั้งหมด 3 ขนาดนั่นก็คือเล็กกลางใหญ่สำหรับหูฟัง soundpeats opera 05 นั้นก็จะเน้นในเรื่องของดีไซน์ที่หรูหรา ดีไซน์ด้วยสีดำทอง ผิววัสดุตัวเคสไม่เป็นรอยนิ้วมือง่าย โดยที่ขนาดเคสนั้นจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ไฟนะครับที่อยู่ด้านหน้าที่คอยบอกสถานะต่างๆ ตัวฝาก็ค่อนข้างเปิดง่ายครับ แล้วก็เมื่อเปิดฝานั้นตัวหูฟังก็จะเปิดแล้วก็เชื่อมให้อัตโนมัติครับ โดยตัวหูฟังนั้นหากหยิบออกจากเคสผิดวิธีก็จะเป็นการหยิบที่ค่อนข้างยากครับผม โดยที่มีวิธีการหยิบที่ถูกต้องนะครับผม นั่นก็คือการที่เราจะต้องหันนิ้วนะครับผมไปให้ตรงกับตัวหูฟังแบบนี้ครับ
สำหรับการสวมใส่ครับของเจ้าตัว soundpeats opera 05 ตัวนี้เนาะก็ด้วยความที่เจ้าตัวนี้นะครับมีหลาย driver ค่อนข้างจะเยอะทำให้ตัวนี้นะครับอาจจะมีขนาดที่อาจจะใหญ่ไปนิดนึงเนาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับแต่โอเคแหละด้วยความที่มันมีหลาย driver นะครับมันก็จะทำให้เสียงของตัวนี้นะครับมันค่อนข้างจะดี แล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าคุณสังเกตมันจะมีระยะการยื่นออกมานะครับแต่ถามว่ามันกระชับไหมนะครับมันกระชับแล้วก็สามารถเข้ากับรูหูของเรานะครับได้เป็นอย่างดีนั่นเองแบตเตอรี่สำหรับตัวนี้ครับจะอยู่ได้ที่ 9 ชั่วโมงนะครับเวลาที่คุณไม่ได้ชาร์จอะไรเลยเนาะก็คือถ้าคุณไม่ได้ชาร์จอะไรเลยนะครับคุณใส่อยู่ที่หูสามารถใช้งานได้ทั้งวันครับถ้าคุณนะครับเอากลับไปใส่ที่เคสชาร์จแล้วรวมกับแบตเตอรี่ที่เคสชาร์จนะครับจะสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 33 ชั่วโมงครับเรียกว่าถ้าใครไม่ได้ใช้บ่อยมากขนาดนั้นผมว่าการชาร์จครั้งหนึ่งครับก็สามารถทำงานนะครับใช้งานได้แบบเป็นอาทิตย์ไปเลยแต่ถ้าใครนะครับที่ใช้งานอยู่ตลอดเวลาก็ให้มั่นใจได้เลยครับว่าแค่เซตนี้นะครับคุณไม่ต้องพกชาร์จนะครับระหว่างวัน ซึ่งตัวแบตเตอรี่นะครับตัว 33 ชั่วโมงนะครับก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความดังในการที่เราฟังใส่นะครับการเชื่อมต่อแล้วก็รูปแบบการเชื่อมต่อครับว่าเราเปิด ANC หรือไม่ได้เปิด ANC นั่นเองไมค์ของเจ้าตัว soundpeats opera 05 ตัวนี้จะมีทั้งหมด 2 ตัวต่อข้างนะครับหรือว่ารวมกันเป็น 4 ตัวนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ครับที่ได้จากเจ้าตัว soundpeats opera 05 ตัวนี้กัน
และนี่ครับก็คือเสียงที่ได้นะครับจากเจ้าตัว soundpeats opera 05 ครับ เสียงที่ได้ออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้อาจจะไม่ได้มีความแบบโดดเด่นอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่ก็สามารถทำงานนะครับ ได้แบบเฮ้ยพูดคุยสามารถได้โอเค ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่กันในห้องที่มีการเปิดแอร์แล้วก็มีไม่ได้มีเสียงนะครับรบกวนด้านนอกก็จะได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่เรานะครับได้ฟังเสียงจากไมโครโฟนเจ้าตัว SoundPEATS ตัวนี้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้าตัว ANC กันครับ ANC ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ 2 ระดับครับก็คือเป็น ANC แบบทั่วๆไปเลย แล้วก็โหมดนะครับในการดูดเสียงอากาศภายนอก ซึ่งถามว่าประสิทธิภาพ ANC ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เท่าที่ผมได้ลองใช้นะครับกันมาสักพักหนึ่งเนาะก็สามารถทำงานนะครับได้กลางๆอาจจะไม่ได้มี ANC ที่มันเจ๋งเหมือนแบบหูฟังระดับเป็นหมื่น แต่สำหรับราคาครับตัวนี้ 3,990 บาท ก็ถือว่าเป็น ANC ที่รับได้แล้วก็ทำงานได้โอเคมากๆ สามารถทำงานทั่วไปได้โอเคเลยครับ มาพูดถึงเสียงที่เราสามารถคาดหวังได้ครับกับเจ้าตัว soundpeats Opera 05 ตัวนี้เนาะเสียงของเจ้าตัว Opera 05 ตัวนี้ครับจะออกมาแนวโปร่งนะครับใสๆนะครับแต่ก็ให้ละเอียดที่ค่อนข้างจะดีมากครับ Sound Stage ของตัวนี้ก็ทำได้ดีนะครับสามารถแยกเสียงแยกเครื่องดนตรีนะครับได้แบบชัดเจนเบสที่ได้จากตัวนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้แบบเหมือนหูฟังพวกเบสหนักๆเนาะแต่ก็มีนะครับไม่ได้บอกว่ามันไม่มีเลย เสียงนักร้องชัดเจนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเวลาที่คุณฟังนะครับเสียงที่อยู่ในด้านแบบคลื่นความถี่สูงนะครับหรือว่าเสียงสูงอ่ะมันจะไม่แสบหูครับก็รวมๆครับด้านเสียงของเจ้าตัวนี้ถ้าใครเป็นคนที่ชอบฟังตามชื่อรุ่นเลยครับเจ้าตัว OPERA นะครับในลักษณะแบบนั้นนะผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างจะเหมาะมากๆแล้วก็น่าจะถูกใจคนนะครับที่ชอบฟังเสียงแบบโปร่งๆกันมากครับสำหรับเจ้าตัว soundpeats Opera ตัวนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวแอป SoundPEATS ที่เราสามารถปรับครับเจ้าตัว EQ ได้ ก็ตรงนี้นะครับหน้า home นะครับก็จะมีบอกนะครับเจ้าตัวแบตเตอรี่ของทั้ง 2 หูฟังนะครับแล้วก็พอกดตัวซ้ายนะครับก็เราสามารถปรับนะครับได้ละเอียดเช่นเจ้าตัวเสียงหูฟังเอยนะครับ Adaptive EQ นะครับสามารถเปิดปิดได้เนาะแล้วก็เจ้าตัว Equalizer นะครับที่เราสามารถ custom นะครับแล้วก็ทำเป็น preset ได้เลย เช่นผมอยากได้ย่านนี้สูงนะครับแล้วก็เราก็กด เนี่ยกดเป็น preset นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมี preset ต่างๆนะครับ เช่นเจ้าตัวอยากได้ boost bass นะครับbass reduction นะครับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็สามารถปรับได้ค่ะภายในเจ้าตัวแอป SoundPEATS นั่นเอง แล้วก็รวมถึงครับเจ้าตัว noise reduction นะครับ noise cancellation ก็สามารถปรับครับตั้งแต่ ANC mode normal mode นะครับ แล้วก็ transparent mode นะครับ สามารถปรับได้แบบละเอียดในแอปเจ้าตัว SoundPEATS นี่นั่นเองสำหรับการควบคุมต่างๆนะครับของเจ้าตัว soundpeats opera 05 ตัวนี้ก็สามารถทำได้ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ถ้าให้บอกกันตามตรงครับก็เหมือนกับเจ้าตัวหูฟัง SoundPEATS รุ่นอื่นๆเนาะยังไงครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าเราสามารถควบคุมอะไรกันได้บ้างนะครับทั้งการควบคุมเพลงแล้วก็การควบคุมด้านฟังก์ชันโทรศัพท์นั่นเอง เรามาดูไฟสถานะของเจ้าตัวนี้กันครับ ถ้าเราเปิดมาดูเนาะเปิดนิดนึงเนาะ เราจะเห็นไฟนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าในกล้องเห็นชัดไหมแต่ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลือง ซึ่งถ้าสีเขียวนะครับจะอยู่ที่ 50-100% ของแบตเตอรี่เจ้าตัวเคสครับ สีเหลืองครับจะอยู่ที่ 10-49% ส่วนถ้าตรงนี้จะเป็นสีแดงจะอยู่ที่ต่ำกว่า 10%นั่นเอง มาสรุปครับกับเจ้าตัว soundpeats Opera 05 ตัวนี้กันอ่ะเราพูดถึงข้อสังเกตกันก่อนดีกว่าเนาะข้อสังเกตตัวนี้นะครับด้วยความที่เจ้าตัว SoundPEATS ตัวนี้นะครับมันไม่ได้มีเจ้าตัว game mode ครับใครที่เอาตัวนี้ไปเล่นเกมก็อาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าข้อดีของเจ้าตัวนี้เลยนะครับมันจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงที่มีรายละเอียดเยอะๆนะครับบ้องบอกครับว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะเสียงนะครับแหลมนะครับไม่บาดหูนะครับแล้วก็เสียงเบสนะครับก็มีพอสมควรแต่อาจจะไม่ได้ตึบตับแบบตึบตับมากๆเหมือนกับหูฟังที่เน้นเสียงเบสแล้วก็ที่สำคัญครับเจ้าตัว soundpeats Opera 05 ตัวนี้ก็จะมีเจ้าตัว LDAC ทำให้ถ้าคุณชอบฟังเพลงนะครับผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้จะมีคุณภาพเสียงที่ดีกว่าหูฟังโดยทั่วๆไปนั่นเอง แต่เนื่องจากนะครับตัวนี้มันเป็นหูฟังที่มีคุณภาพสูงเนาะมี driver เยอะนะครับทำให้ตัวนี้มันอาจจะมีความหนักนิดนึง แล้วก็ทำให้เวลาที่คุณใส่นานๆมันล้าหู แต่ก็แลกมาครับกับที่แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมันสามารถใช้งานได้ยาวนะครับถึง 9 ชั่วโมงโดยที่คุณไม่ต้องชาร์จนะครับเจ้าตัวหูฟังเลยนั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้ที่บอกไปครับก็จะมีเจ้าตัว ANC นะครับให้คุณสามารถใช้งานกันได้ครับราคาครับของเจ้าตัว soundpeats Opera 05 ตัวนี้ครับอยู่ที่ 3,990 บาทนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ครับการรีวิวเจ้าตัว soundpeats Opera 05 ก็จะประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ThePeak ของผมด้วย ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ